สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี กับสามัคคี วี ไอ พี นะ ประจำวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ปี หกหก คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ ศูนย์กับสาม ห้ากับแปด ศูนย์ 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 สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม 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 ห้า สาม เจ็ด สาม แปด เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ แปด สอง ห้า แปด สอง แล้วก็ สาม เจ็ด ศูนย์ เนาะ จับคู่ก็ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ห้า แปด แปด ห้า ห้า สาม สาม ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ สาม ห้า หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด สาม ห้า เก้า เนาะ เลขคี่เนาะ สอง แปด ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ หก แปด ศูนย์ เนาะ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ต่อไปสามัคคี วี หกกับเก้า ศูนย์กับสาม หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก ห้า หก แปด หก เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า หก เก้า แปด สาม เก้า แปด ศูนย์ หก สอง แปด หก สาม สาม เก้า ห้า จับคู่ก็ หก เก้า เก้า หก สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม หก หก สาม เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะนี่ หกกับเก้า ห้ากับแปดที่ต่างกันนะ ศูนย์กับสามมาเหมือนกันนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อ ระหว่าง ศูนย์ สาม สาม หก เก้า สาม มันชอบมาเป็นแบบนี้ ห้า แปด หนึ่ง ห้า แปด สอง นะคะ หก เก้า สาม เก้า หก สอง เนาะ ศูนย์ สาม สาม สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางเนาะ เมื่อคืนของเราดาว วี ไอ พี ก็เข้าตัวรูดอยู่เด้อ เจ็ด โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ